อย่างเดือด ผู้รับเหมาเคยฮั้วประมูลลั่นกับกรรชัยกลางรายการงานนี้ชัดเจน 13 กันยายน 2566 เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและหน่วยปฏิบัติการพิเศษนำกำลังเกือบ 100 นาย เข้าปฏิบัติการค้นจุดเป้าหมายสำคัญที่เชื่อมโยงกับนายกำนันนก เอี่ยวฮั้วประมูล ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมทั้งหมด 15 จุด แบ่งเป็นอำเภอเมือง 13 จุด สามพราน 1 จุด และกำแพงแสน 1 จุด ล่าสุดในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยพิธีกร ได้มีการสัมภาษณ์ผู้รับเหมาที่เคยฮั้วประมูล ผู้รับเหมาบอกกับพิธีกรว่าได้เลยถามมาเลยเฮีย เอาขั้นตอนฮั้วตอนไหน ตั้งแต่ตอนประกวดราคา ตอนรับเหมา ตอนตรวจรับงาน ถามมาได้เลย เพราะฮั้วทุกขั้นตอนตอบได้หมด งานนี้บอกเลยว่าในรายการเดือดจริงๆ